นี่จาก 1,100,000
1,119,000นี่1 ล้านนะคะ
ตอนนี้นะ
อ่ะ
ลูกค้านะ คันนี้นะ เป็น ISUZU MU-X นะคะ
ใช่จ้ะ
ตัวนี้เป็นขับ 2 1.9 นะคะ
ใช่
เกียร์ออโต้รถครอบครัว
ใช่ ตัวนี้เป็นรุ่น
ล้าน
Ultimate เหมือนกันตัวท็อป
ไม่ขาย
ไม่ขาย
นะคะ 1,119,000 ไม่ขายตอนนี้โปรพิเศษในไลฟ์นะคะ ให้ราคาโปรเท่าไหร่
ค่ะ 969,000
969,000
969,000 บาทนะคะ
ค่ะ ลองหักลบคูณหารกันดีๆค่ะลดไป 150,000
เป็นยังไงจ๊ะ
150,000 บาท
บาท
150,000นะคะ บอกเลยว่าเดี๋ยวหาว่าโม้ขอดูความสวยน้องหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ
ใช่
สีขาวลูกค้าสวยมากสภาพดีนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ
ใช
ตัวนี้เบาะภายในจะเป็นสีน้ำตาลนะคะรถสวยมากสภาพดีเลย
่
นะคะ เลขไมล์เท่าไหร่ลูก
เลขไมล์ 26,000
26,000 ค่ะ26,000เป็นปี 2023
เลขไมล์ 26,000ถือว่าวิ่งน้อยมากนะ
น้อยจ้า
ถือว่าวิ่งน้อยนะคะ ปี 2023 ไมล์
จริงๆก็
26,000
เหมือนมีกลิ่นใหม่อยู่เลย
กินใหม่ยังอยู่
กินใหม่พลาสติกดูสิ
อันเนี้ย ดูสิ
อันนี้คือพลาสติกหมดเลยนะคะ
นะคะยังไม่ได้แกะเลย เอางี้ดีกว่า ใครพลาดก็ถือว่าพลาดแล้วพลาดเลยเนาะเพราะว่ารถสวยคันพิเศษของเรานะคะ แล้วกับโปรโมชั่นพิเศษปลายปีนะพี่ๆนะ ล้าน กว่าบาทไม่ขายนะ
1 ล้าน
1,119,000 ไม่ขายตอนนี้ให้โปรพิเศษในไลฟ์
ใช่
969,000 ฟรีดาวน์ได้เลย
ฟรีได้จ้า
จัดได้เต็ม ฝาท้ายไฟฟ้า
ไฟฟ้าค่ะ
นะคะ ไปไหนไปทั้งครอบครัวขนของอะไรไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะไม่ได้สกปรก
ใช่ ไม่ใช่จ้าไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะ
อ่า
พับได้นะคะ เดินทาง
ค่ะ
นะคะ มีทริปไปเที่ยวกันแบบครอบครัวลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
ใช่แล้วปีใหม่นี้ลูกค้าไปกับครอบครัวเดินทางขึ้นเขาไปรับลมหนาวๆนี่เลยคันนี้เหมาะ
ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะขอย้ำเลยว่าแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษยังคงมีอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ
ท้ายปีแล้วนะ เริ่มต้นนะคะ
ใช่
ตอนนี้เครดิตดี
8 9
2.89 จัดได้เต็มจัดได้ล้นเหลือเงินกลับบ้านก็ได้
รถ ค่ะ
ลูกค้าบอกว่าอยากแบบจัดเหลือเงินไปเที่ยวปีใหม่ได้ไหม
ไงคะ ได้ไม่มีปัญหาลูกค้า
ดอกเบี้ยก็ถูกด้วย
ล้นล้นเลยใช
ใช
ดอก่เบี้ย่ถูกอีกต่างหาก
ถูกมาก
และจัดได้เต็ม
ใช่ค่ะ
นะคะ ข้อสำคัญมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงหน้าบ้านนะคะ เราฟรีค่าจัดฟรีค่าดำเนินการ
ค่ะ
อยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอะไร
ได้หมด
นะคะ เครดิตดีเตรียมเอกสารไว้ครบนะคะ 3-5 วันทำการผ่านแน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ สนใจลูกค้าแอดบ้านเขียวมาค่ะ
ค่ะ
นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ หรือว่าโทรหาน้องเซลเลย โดยตรง
0992593529 อีกหนึ่งเบอร์
ค่ะ 0992989264 ค่ะ
เบอร์น้องเซลขอย้ำนะคะ
ค่ะ
มีแค่2ท่านนะคะ
มีสองท่านจ้ะ
ลูกค้าเอาเบอร์น้องเซลนะ ไปแอดบ้านเขียวอยากดูรูป
แอดบ้านเขียว
อยากดูสำเนา อยากวิดีโอคอลเพิ่มเติม แล้วก็สำคัญพลาดไม่ได้คันนี้
ค่ะ
สวยมากสภาพดีแล้วลดราคาพิเศษปลายปี 150,000อ่ะจาก 1,100,000 19,000 ตอนนี้ไม่ขายขาย
ไม่
900,000
9,000 บาท
69,000
69,000 ถูกไม่รู้จะพูดคำไหนอะนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ซื้อก็ไม่รู้ยังไงแล้ว
เพราะว่า รถเขาสวยจริงนะคะ เนี่ย รถสวยสภาพดีนะคะ เรียกได้ว่าคัดมาเลยลูกค้า นะ เตรียมแค่เอกสารไว้ก็พอนะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้นะคะ ลูกค้ามีเครดิตดี มีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ ตัวนี้จะเป็นขับ2นะ นี่สวยตรงปกมากเลย นะคะ ใครสนใจฝากเบอร์ไว้ได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ใครสนใจเห็นคลิปนี้ฝากเบอร์ไว้ได้เลยนะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้เลย
ค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะว่า เอ๊ะ รถเป็นยังไง
เอ๊ะ
ไม่ได้มาดูรถได้ไหม อยู่ต่างจังหวัดไม่กล้าซื้อ
ลูกค้าคะขอให้มั่นใจในคุณภาพของรถสหยานยนต์คัดพิเศษเกรด A นะคะรถทุกคันเรารับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีไฟไหม้ไม่มีน้ำท่วมและเลขไมล์แท้ 100% เลย
นะคะ เราระบุสัญญาชัดเจนเนาะ
ใช่
แล้วข้อสำคัญนะ ซื้อรถที่ร้านลูกค้ามีใบคุ้มครองให้จากสคบนะคะชัดเจนนะ
ค่ะ สคบค่ะ
ซื้อเข้ามาขายออกขายไปนะคะ
ใช่
ถูกต้องตามกฎหมายหมดแหละนะคะ
ใช่ค่ะ
มีเล่มพร้อมชุดโอนกรรมสิทธิ์ทุกคัน
นี่
อยากจะดูแบบขอดูเล่มก่อน
เล่มจริงเลยยินดีค่ะ
ได้นะคะ
ไม่มีปัญหาค่ะใช่
ยินดีเลย ข้อสำคัญนะคันนี้ต้องรีบ
รีบค่ะ
นะคะถ้าช้าก็ถือว่าแบบพลาดอ่ะ ต้องร้องแบบว่าเสียดายนะ
ใช่
เสียดายแน่นอน
พลาดมาก เพราะว่าเราปรับพลาโปรกันตั้ง150,000นะตอนนี้นะคะ นี่เลย 1,190,000
ใช่1,100,000
19,000นะคะ